สำหรับตรงนี้นะคะก็เป็นหน้าเว็บไซต์ของโครงการม.33 เรารักกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะตรงกับวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะเป็นวันแรกค่ะที่เปิดให้ คนที่อยู่ในมาตรา 33 นะคะลงทะเบียนรับเงินเยียวยาค่ะเป็นวงเงินสนับสนุนนะคะช่วยเหลือผู้ประกันสังคมมาตรา 33 จำนวนเงิน 4,000 บาทต่อคนนะคะสำหรับวันนี้ก็เปิดลงทะเบียนตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจนถึง 23 นาฬิกานะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าเว็บไซต์กันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะสำหรับใครที่จะลงทะเบียนนะคะก็ให้กดลงทะเบียนตรงนี้นะคะที่เป็นปุ่มสีแดงๆเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะคะว่าเขามีอะไรบนหน้าเว็บไซต์กันบ้างนะคะก็บนหน้าเว็บไซต์เขาก็จะมีระยะเวลาโครงการนะคะว่าเปิดโครงการนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่นะคะแล้วก็คุณสมบัติของคนที่จะได้รับสิทธิ์ในโครงการม.33 เรารักกันนะคะที่จะได้รับเงินเยียวยาใครบ้างที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินนะคะเขาก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมดนะคะถ้าใครว่างนะคะก็มาอ่านรายละเอียดบนหน้าเว็บไซต์ได้นะคะอันนี้ก็เป็นสถานที่เข้าร่วมโครงการนะคะสำหรับท่านไหนที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการนี้แล้วนะคะก็สามารถนำเงินนี้ไปใช้จ่ายตามรายละเอียดที่เขามีบอกบนหน้าเว็บไซต์ได้เลยค่ะ เขาก็ยังมีบอกนะคะสำหรับสถานที่ไหนที่ไม่สามารถค้นหาร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้เขาก็จะมีวิธีการค้นหาร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นตารางค่ะสำหรับ สิทธิการช่วยเหลือนะคะว่าลงทะเบียนเมื่อไหร่เปิดปิดเมื่อไหร่นะคะตรวจสอบคัดกรองข้อมูลเมื่อไหร่เริ่มทบทวนสิทธิ์เมื่อไหร่นะคะใครที่ได้รับสิทธิ์เขาก็จะรันตามวันที่นี้ได้เลยนะคะใครที่จะอ่านรายละเอียดนะคะก็เข้าไปหน้าเว็บไซต์ได้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตรงที่ให้ลงทะเบียนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะให้คลิกลงไปเลยค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะก็เป็นหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขความยินยอมสำหรับผู้ประกันตนที่เข้าร่วมโครงการม.33 เรารักกันนะคะเขาก็จะมีรายละเอียดให้อ่านนะคะใครที่อ่านรายละเอียดแล้วนะคะก็ให้ติ๊กถูกตรงนี้ได้เลยข้าพเจ้าได้อ่านและตกลงยินยอมตามรายละเอียดข้อตกลงและ ความยินยอมข้างต้นแล้วก็กดยืนยันค่ะ ก็จะเด้งมาให้กรอกรายละเอียดทั้งหมดที่จริงแล้วเว็บไซต์ตรงนี้นะคะก็เขาทำออกมารองรับผู้ประกันตนที่จะลงทะเบียนนั้น ไม่ต้องกลัวนะคะว่าระบบจะล่มนะคะซึ่ง ตรงนี้เขาได้เตรียมหน้าเว็บไซต์เตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นการกรอกรายละเอียดทั้งหมดนะคะก็จะมีคำนำหน้าชื่อภาษาไทยชื่อกลางนามสกุล ชื่อกลางตรงนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะใครไม่มีไม่ต้องกรอกลงไปนะคะไม่จำเป็นค่ะตรงนี้ก็เป็นเลขบัตรประชาชนนะคะรหัสหลังบัตรค่ะวันเดือนปีเกิดตามบัตรประชาชนเลยนะคะจังหวัดที่พักอาศัยปัจจุบันนะคะแล้วก็กรอกรายละเอียดตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรที่ติดต่อที่ใช้อยู่นะคะแล้วก็จะมีอีเมลถ้ามีก็กรอกถ้าไม่มีก็ไม่ต้องกรอกค่ะตรงนี้นะคะแล้วก็กดลงทะเบียนได้เลยค่ะ
หลังจากที่กรอกข้อมูลเรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้เลยค่ะ ลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็รอค่ะ ก็เขาจะไปทำการคัดกรองอีกรอบนึงนะคะ ก็ จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนตามวันที่ได้กำหนดไว้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะผ่านแล้วก็ได้รับเงินเยียวยาตรงนี้ทุกๆคนค่ะ